มังกรกำลังจะมากับเกมสร้างเมืองทำสงครามอย่าง League of Kingdom ที่คุณสามารถเล่นฟรี สร้างเมืองหาทรัพยากรเพื่อไปขายใน OpenSea ได้ แต่ในระบบที่จะมาเพิ่มเติมเป็นส่วนของ NFT ให้คุณสามารถเลี้ยงมังกรของคุณเองได้ครับ นำมังกรออกไปหาเหรียญตัวใหม่ที่ชื่อว่า DST Dragon Soul Token ที่จะมีการหามาได้เฉพาะจากในตัวเกมเท่านั้น และเขาบอกมาว่าไม่มีมังกรหาไม่ได้นะ นอกจากนั้นครับยังมีระบบการสร้างรังมังกร การฝึกมังกรของคุณ และเพิ่มระบบ breeding เข้ามาด้วย ต้องบอกว่าการเพิ่มฟังก์ชันมังกร เป็นการเพิ่มระบบเกมให้มีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ซ้ำซากจำเจ ต่อยอดให้เกมเดินต่อไปได้ครับ ใครสนใจตัวมังกรครับ ต้องใช้เหรียญตัวเกมที่ชื่อว่า LOKA ซื้อผ่านทางหน้าเว็บไซต์ ในตอนนี้เลื่อนไปเป็นวันที่ 30 พฤษภาคมแล้วนะ สามารถดูรีวิวเกี่ยวกับตัวมังกรเพิ่มเติมได้ทางช่อง Playalot ช่องที่นำข้อมูลเกี่ยวกับเกม NFT มาส่งให้กับคุณครับ